เดี๋ยววันนี้ลินจะพาท่านผู้ชมเดินไปชมความสวยงามของเทศบาลเมืองฮัมบวร์กนะคะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะถึงเทศบาลเมืองฮัมบวร์กเดี๋ยวเรามาชม โบสถ์ สวยๆค่ะ มุมนี้มีโบสถ์ที่สวยมากเลยนะคะท่านผู้ ชม
Ah, das waren bestimmt die Grünen, die das gemacht haben.
ค่ะ นะคะ ก็เป็นแหล่ง
Wer Hunger hat, kann McDonald's frühstücken.
ค่ะ เดี๋ยวลินจะถ่ายด้านหน้าให้ดูนะคะ มามุมนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะท่านผู้ชม วันนี้ลินมาถึง Rathaus Hamburg นะคะ หรือว่าเทศบาลเมืองฮัมบวร์ก อยู่ด้านหลังค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ เทศบาลเมืองฮัมบวร์ก สถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลัง สวยงามมากหลังคาสีเขียว ค่ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟเนาะท่านผู้ชม อันนี้ลินมาช่วง9 โมงเช้าค่ะ เดี๋ยวลินจะถ่ายด้านหน้าให้ดูนะคะ สถานที่ราชการของฮัมบวร์ก ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่สำหรับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ สวยงามมาก Hamburg Rathaus นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ข้างในสวยงามมาก ค่ะ